ต่าย สายธารโพสต์ถึงเบิร์ดแฟนแตงโมหลังของขึ้นหลุดด่าคำหยาบกลางไอจีต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผบช.ภูธร1พร้อมคณะร่วมแถลงข่าวการสรุปสำนวนการสอบสวนคดีแตงโมเสียชีวิตณห้องประชุมอมรวิวัฒน์อาคารอเนกประสงค์ภูธร1โดยตำรวจนั้นได้แถลงบทสรุปคดีแตงโมอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมโดยได้แถลงสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมว่าได้เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำพร้อมทั้งสั่งฟ้องผู้ต้องหา6รายในข้อหาหลักประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากการสืบสวนพยานหลักฐานผู้ต้องหา6ปากพยานรวม124ปากเก็บวัตถุพยาน88ชิ้นพยานเอกสาร47ฉบับคลิป200คลิปมีเอกสารทั้งสิ้น 2,249 แผ่นซึ่งล่าสุดทางด้านของเบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมเอาไว้ว่าอุบัติเหตุพ่อมึงดิลองเป็นแม่มึงดิซึ่งแฟนหนุ่มของแตงโมเบิร์ดได้โพสต์ IG Story ด้วยถ้อยคำรุนแรงเป็นครั้งแรกตั้งแต่แตงโมเสียชีวิตและมีเพจดังนำข้อความมาโพสต์ต่อทำให้มีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงเห็นใจและให้กำลังใจเบิร์ดเป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดทางด้านของต่าย สายธารเคลื่อนไหวหลังเบิร์ดหลุดด่าคำหยาบกลางอินสตาแกรมโดยทางด้านของต่าย สายธารได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าน้องเบิร์ดบอกสั้นๆกระชับได้ใจความหลังผลสรุปคดีว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ